อยู่ปีใหม่ฟ้าใหม่ให้พ่อตู้แม่ตู้อยู่ดีมีแฮงให้เจ้าอยู่มั่นดังพระศรีอยู่ดีดังพระเจ้าพระบางไก่มาอยู่เก้าพระเจ้าไก่มาอยู่หัว ให้เจ้าไปไวมาคองให้ได้ทองศีลธรรมจมมัมมัมให้เจ้าไหวพระเจ้าเด้อตู้เด้อ
ຄຳຜູກແຂນຜູ້ເຖົ້າຜູ້ເກ່ໃນວັນປີໃໝ່ວ່າດັ່ງນີ້ ຮ້າຍກວດໜີ ຮ້າຍກวดหนี ຮ້າຍກวดหนี ดีกวดเข้า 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 ขวัญเจ้าด่วนมาอยู่เนื้ออยู่คิงนะแม่ตู้เอ๋ย คันว่าผูกเบื้องซ้ายนั้นก็ให้ขวัญเจ้ามา คันว่าผูกเบื้องขวานั้นก็ให้ขวัญแม่ตู้อยู่ ปีใหม่ฟ้าใหม่ให้แม่ตู้อยู่ดีมีแฮง ให้เจ้าอยู่มั่นดังพระศรีอยู่ดีดังพระเจ้า พระบางให้มาอยู่เก้า พระเจ้าให้มาอยู่หัวเด้อตู้เด้อ ให้เจ้าไปไวมาคองให้ได้ทองศีลธรรม จบมัมมัมให้เจ้าไหว้พระเจ้าเด้อตู้เด้อ วันศีลวันพระเจ้านั้นก็อย่าได้ขาดทั้งตักบาตรและจังหัน ให้เจ้ามีอายุยืนยาวมั่นพันปีได้เหลืองลากินสิบปีอย่าบกจกสิบปีอย่าลง ทานมื้อเช้าให้หลั่งไหลเข้ามื้อแลง ให้เจ้านั้นมีอายุวรรณะสุขะพละมั่นยืนมั่นยืนเด้อตู้เอ๋ย
สบายดีพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยเพิ่นว่าบุญบุญนี้เป็นธรรมอันล้ำยิ่งบ่ว่าชายหรือหญิงก็ไว้สิเป็นแก้วส่วนโต เพิ่นว่าซั่นเดพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย กราบสุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนกลับมาพบมาพ้อกับ Chansouk สาวลาวในต่างแดนคือเก่าคือเดิมสิมาว่าจังซี่พี่น้องตัวของ Chansouk เองบ่ได้แม่นหมอพรและก็บ่ได้เป็นหมอพรแต่ด้วยความที่ว่า Chansouk นั้นชื่นชมและก็ฮักมักในบทอวยพรอีหยังต่างๆ ดังนั้น Chansouk เองก็อยากอ่านำเอามาเผยแพร่เอามาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องป้องปายได้รับฟังเพื่อผู้ที่ฮู้และก็ผู้ที่ว่าบ่ทันได้ฮู้แล้วก็เพื่อผู้ที่ว่าเพิ่นต้องการอยากนำเอาไปเว้าไปว่าเนื่องในโอกาสและก็วันเวลาต่างๆ ให้เกิดความเป็นสิริมงคลนั่นเอง ถ้าว่าอันใดบ่ถูกบ่ต้องเนาะ Chansouk เองก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องป้องปายหลายๆเนาะด้วยความที่ว่า Chansouk นั้นชื่นชมและก็ฮักมักและก็เพื่ออยากอนุรักษ์รักษาเนาะไว้ให้ลูกหลานผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่นได้นำเอาไปเว้าไปว่าเนื่องในโอกาสและก็วันเวลาต่างๆ ให้เกิดความเป็นสิริมงคลนั่นเอง และบ่เว้าหลายอย่าห่างเดี๋ยวเขาก็จะมาเว้าเกี่ยวกับคำผูกคอต่อแขนสำหรับผู้เฒ่าผู้แก่นั่นเอง แล้วทุกคนก็มาเตรียมจด แต่ว่าถ้าผู้ใดนั้นจดบ่ทันแล้วก็มีความยุ่งยากในการเว้าการว่าท่องแล้วก็บ่จื่อเนาะ Chansouk เองก็มีปึ้มเนาะนี่แม่นปึ้มอวยพรต่างๆ และอยู่ในปึ้มนี่ก็จะมีบทสมบัติสมมาพ่อแม่สมบัติสมมาผัวผู้อ่าสมบัติสมมาผัว ผูกคอต่อแขนผู้เฒ่าผู้แก่เล็กน้อยจังซี่มีหมดเหมือนกันเนาะ ถ้าว่าผู้ใดสนใจก็สามารถทักหา Chansouk ได้โดยตรงทางข้อความเพจหรือว่าจะทางเบอร์ไลน์ที่ว่าขึ้นอยู่ใต้คลิปนี้ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะและอยู่ในปึ้มนี่ก็จะง่ายและก็จะสะดวกสบายสำหรับคนที่ว่าเฮียนเว้าใหม่เฮียนว่าใหม่เนาะเฮาท่องตามปึ้มได้เลยเป็นสิริมงคลเช่นเดียวกันเนาะก็จะมาเว้าเกี่ยวกับคำผูกแขนผู้เฒ่าผู้แก่ บทที่หนึ่งว่าดังนี้ สาธุสาธุสาธุผูกเบื้องซ้ายให้ขวัญมาผูกเบื้องขวาให้ขวัญอยู่ปีใหม่ฟ้าใหม่ให้พ่อตู้แม่ตู้อยู่ดีมีแฮงให้เจ้าอยู่มั่นดังพระศรีอยู่ดีดังพระเจ้าพระบางไก่มาอยู่เก้าพระเจ้าไก่มาอยู่หัว ให้เจ้าไปไว้มาคองให้ได้ทองศีลธรรมจมมัมมัมให้เจ้าไหวพระเจ้าเดินตู้เด้อวันศีลวันพาเจ้านั่นก็อย่าได้ขาดทางตักบาตรและจังหันให้เจ้ามีอายุยืนยาวมั่นพันปีอย่าเหลืองลากินสิบปีอย่าบกจกสิบปีอย่าลงทานมื้อเช้าให้หลังไหลเข้ามื้อแลงให้เจ้านั้นมีอายุวันนะสุขะพละมันยืนมันยืนด้วยเทินเนาะอันนี้หลานผู้อยู่ไกลอยู่ใกล้เนาะก็อย่าลืมจดไว้ซ้อมไว้หรือว่าเฮามีบทพรอ่าตัวใดที่ว่ามันม่วนเนาะบ่ว่าจะนำมาจากบอนอื่นก็ดีเช่นเดียวกันเนาะนำเอามาเว้ามากล่าวมาผูกคอต่อแขนให้พ่อตู้แม่ตู้ของเฮาได้เป็นสิริมงคลดีนักแลเพิ่นว่าซั่นพี่น้องคำเว้าที่ว่าเป็นมงคลเนาะเมื่อนำเข้ามาอยู่ในเฮือนในซานเมื่อนำเอามาผูกคอต่อแขนให้ลูกให้เต้าให้พ่อตู้แม่ตาแม่ยายของเฮาแล้วก็จะได้เกิดความเป็นสิริมงคลดีนักแลเพิ่นว่าซั่นพี่น้อง เนาะนี่ก็เป็นคำผูกคอต่อแขนสำหรับผู้เฒ่าผู้แก่ที่ว่า Chansouk นำออกมาต้อนมาฝากนำออกมาเล่าออกมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องปองปายได้รับฟังในวันนี้ ถ้าท่านผู้ชมเข้ามาเบิ่งแล้วเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ก็อย่าลืมแบ่งปันไปให้คนที่ท่านฮักได้รับเบิ่งรับชมนำสำหรับมื้อนี้ Chansouk ขอลาไปก่อนแล้วพบพ้อกันใหม่ในเทื่อหน้าสำหรับเทื่อนี้สำบายดี
ຂໍຂອບໃຈຫຼາຍໆທີ່ຕິດຕາມຮັບເບິ່ງຮັບຊົມ.